มาระโกบทที่ 11 ข้อ 7 ถึง 11 โฮซันนา โฮซันนา พระเยซูทรงเริ่มการเดินทางอันยาวนานกับเหล่าสาวกของพระองค์โดยเริ่มจากแคว้นกาลิลี พระเยซูเสด็จถึงกรุงเยรูซาเล็มในช่วงเทศกาลปัสกา ซึ่งเป็นวันหยุดที่ใหญ่ที่สุดของชาวยิว ข่าวลือเกี่ยวกับพระเยซูแพร่กระจายไปทั่วแคว้นกาลิลี ทั่วทั้งอิสราเอล และแม้แต่นอกประเทศ หลายคนในกรุงเยรูซาเล็มเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับพระเยซูแล้ว เมื่อผู้คนรู้ว่าพระเยซูจะเสด็จมาที่กรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาสงสัยและรอคอยว่าพระองค์จะเสด็จไปที่นั่นได้อย่างไร เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงใช้วิธีพิเศษเล็กน้อย พระองค์ทรงขี่ลาตัวเล็กที่ไม่เคยมีใครขี่มาก่อน เหล่าสาวกก็นำลูกลาตัวหนึ่งมาปูเสื้อคลุมของตนบนนั้น พระเยซูทรงขี่ลาตัวนั้นเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็ม พระธรรมเสคาริยาในพันธสัญญาเดิมเขียนไว้ว่า เมื่อกษัตริย์ผู้จะช่วยอิสราเอลเสด็จเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์จะทรงขี่ลูกลามา พระเยซูทรงพยายามเตือนผู้ที่รอพระองค์ด้วยถ้อยคำเหล่านี้ พระองค์เสด็จเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มตามวิธีที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ทุกประการ เมื่อชาวกรุงเยรูซาเล็มเห็นพระเยซูเสด็จเข้ามา พวกเขาก็ตัดกิ่งจากต้นไม้ในทุ่งนามาปูตามทางที่พระเยซูเสด็จมา และตะโกนว่า โฮซันนา โฮซันนา คำว่าโฮซันนา แปลว่า ช่วยเราเดี๋ยวนี้ นี่เป็นฉากที่คุณสามารถสัมผัสได้ถึงหัวใจของคนที่ต้องการให้พระเยซูช่วยพวกเขา บางคนอาจเคยนึกถึงพระเจ้าที่ทรงเลี้ยงคนจำนวนมาก ด้วยอาหารเพียงเล็กน้อย ขณะตะโกนว่า โฮซันนา พวกเขาคงหวังว่าพระองค์จะช่วยพวกเขาให้พ้นจากชีวิตที่ยากจน อาจมีอีกคนหนึ่งตะโกนว่า โฮซันนา โดยหวังว่าประเทศนี้จะได้รับการช่วยให้พ้นจากกรุงโรมซึ่งปกครองอิสราเอลอยู่ สาวกที่มาด้วยกันคงจะได้ยินเสียงโฮซันนา และคาดว่าเมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นสู่ที่สูง พวกเขาจะนั่งข้างพระองค์อย่างไรก็ตาม พวกฟาริสี ธรรมจารย์ และปุโรหิตที่เกลียดชังพระเยซูกลับมีความคิดเห็นแตกต่างออกไปเมื่อได้ยินเสียงโฮซันนา พวกเขาคงตัดสินใจว่าจะต้องจับพระเยซูไปจำคุกด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ในช่วงเทศกาลปัสกา แม้ทุกคนจะตะโกนว่าโฮซันนาในที่เดียว แต่ทุกคนก็มีความคิดแตกต่างกัน แล้วพระเยซูทรงคิดอะไรในเวลานี้ พระเจ้าคงคิดถึงเรื่องไม้กางเขน ความตายและการฟื้นคืนพระชนที่พระองค์ได้สอนเหล่าสาวกของพระองค์ หลังจากที่พระเยซูเสด็จเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างที่ผู้คนคิด เมื่อมองดูพระเยซูเช่นนั้น ความคาดหมายที่ทำให้พวกเขาตะโกนว่าโฮซันนา กลับเป็นความเกลียดชัง สาวกบางคนถึงกับทรยศพระเยซู ดังนั้นในท้ายที่สุด พระเยซูจึงถูกส่งตัวไปพิจารณาคดีโดยผู้มีอำนาจ และในที่สุดก็ถูกตรึงที่กางเขน เทศกาลมหาพรตกำลังจะเริ่มต้น เทศกาลมหาพรตเป็นช่วงรำลึกถึงการทนทุกข์ การสิ้นพระชน และการฟื้นคืนพระชนของพระเยซู เราควรทักทายด้วยใจและความคาดหวังเช่นไรกับพระเยซูในช่วงเทศกาลมหาพรต เมื่อเราทักทายพระเยซูด้วยการร้องตะโกนว่าโฮซันนา ฉันหวังว่าเราจะคิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับเจตนารมณ์ของพระเยซูที่เสด็จมาหาเรา ไม่ใช่ความคิดของเราเอง ให้เรามาร่วมเทศกาลมหาพรตพร้อมกับร้องโฮซันนา ในใจของเราเต็มไปด้วยความปรารถนาของพระเจ้าที่จะมีสง่าราศีในสวรรค์และสันติสุขบนแผ่นดินโลก